ดินแดนในฝันอยู่ท่ามกลางหุบเขา อำเภอแม่ออนถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่ น่าใช้ชีวิตยามเกษียณเลยทีเดียว สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันตพัฒน์จากบริษัท Kan Smart Home วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบ้านสวนหลังใหญ่นะครับ พื้นที่ 2 ไร่กว่านะฮะ ซึ่งในพื้นที่นะครับประกอบด้วยตัวบ้านและก็พื้นที่สวนและบ่อปลา สำหรับบ้านหลังนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดินทางจากตัวเชียงใหม่เข้ามาถึงที่นี่ประมาณ 40 นาทีนะครับวิ่งมาตามถนนเส้น 1317 แล้วก็เข้ามาในซอยอีกประมาณ 3-4 กิโลนะครับในโซนนี้เป็นโซนที่มีบ้านพักนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ในเขตของชุมชนต่างๆนะครับชุมชนท้องถิ่นนะฮะ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเปิดราคาขายไว้ที่ 9,500,000 บาทนะครับเป็นบ้าน 2 ชั้น ซึ่งชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้ ได้ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างเองนะครับทั้งหมดเลย ทีนี้ถ้าคุณผู้ชม วาดฝันเอาไว้ว่าอยากจะมีบ้านในวัยเกษียณสักหลังไม่ควรพลาดหลังนี้เลยนะครับ ในสำหรับในช่วงต่อไปนะครับผมจะพาคุณผู้ชมดูในส่วนของรอบๆนะครับว่าบรรยากาศนั้นเป็นยังไงแล้วก็หลังจากนั้นค่อยเข้าไปดูด้านในแล้วช่วงสุดท้ายนะครับจะแวบเข้ามาดูในส่วนของสวนต่างๆนะครับ หลังนี้นะครับด้านหน้านั้นติดถนนกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ด้านหลังนั้นเป็นวิวเขานะฮะ ซึ่งจะอยู่ประมาณช่วงกลางๆชุมชนนะครับ ข้อดีของหลังนี้คือเขา ทำเป็นบ้านใหม่นะครับแล้วก็พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับในส่วนของข้อเสียตรงทางเข้าก่อนที่ถึงบ้านนะครับจะแคบนิดหน่อยนะครับส่วนอื่นๆนั้นก็ เดี๋ยวไปดูในบ้านกันนะครับ และในส่วนของพื้นที่สวนต่างๆนะครับเขาได้ปลูกพวกไม้ผลต่างๆไว้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของบ้านแล้วก็ด้านในของบ้านรวมถึงด้านในนั้นยังมีบ่อปลาให้ด้วยนะครับ แล้วถัดไปนะครับในส่วนที่คุณผู้ชมเห็นในฝั่งนี้นะครับเป็นเขตชุมชนขนาดใหญ่นะครับหลายร้อยหลังคาเรือนซึ่งตัวบ้านนั้นจะเป็นบ้านแบบชุมชนท้องถิ่นนะครับไม่ได้เป็นสไตล์บ้านหรูบ้านพักต่างอากาศนะครับหน้าตามันจะไม่ได้ออกมาประมาณนั้นนะฮะ เรื่องความปลอดภัยนะครับ เรามีเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะฮะ อันนี้เราก็ฝากบ้านฝากอะไรได้นะครับ ในส่วนของตัวบ้านนั้น เขาก็ยังมีรั้วรอบขอบชิดทั้งหมดทุกด้านเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าเวลาเราอยู่ในตัวบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านนั้นจะเห็นวิวเขาชัดเจนเลย แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็ยังมีวิวภูเขาอีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในบ้านกันนะครับคุณผู้ชม สำหรับในพื้นที่ส่วนแรกนะครับ เราเข้ามาจากด้านหน้านะฮะ ตัวบ้านนั้นด้านล่างเขาจะเป็นปูนนะครับ แล้วก็ชั้นบนนั้นเป็นไม้ ตัวรอบๆบ้านนั้นปูด้วยกระเบื้องนะครับ เป็นกระเบื้องแบบดินเผา เราเข้ามาเราเจอเป็นประตูบานใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเป็นประตูยี่ห้อทอสเทมนะครับ พอเราเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่โถง แล้วก็ตัวงานฝ้าด้านบนเขาจะทำเป็นเปิดโล่งนะครับ เพื่อโชว์งานฝ้านะฮะ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นพื้นที่รับแขกพื้นที่ดูทีวีต่างๆ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สวน ซึ่งแต่ละฝั่งนะครับ เขาจะติดตั้งเป็นประตูบานใหญ่ๆนะฮะ เวลาเราอยู่ด้านในเราจะมองลอดออกมา แล้วก็เห็นวิวสวนด้านนอกได้ ตรงรอบๆบ้านเขาจะทำเป็นแนวทางเดินนะครับ รอบบ้านได้เลย ตัวพื้นก็จะเป็นพื้นแบบ หยาบๆหน่อยนะครับ ไม่ลื่นจนเกินไป แล้วก็ไม่หยาบจนรู้สึกว่าสากเท้าเกินไปนะครับ กำลังดีเลยนะฮะ เราเข้ามาในส่วนนี้นะครับ ตรงไปจะเป็นบันไดขึ้นชั้น2 ถัดไปยังมีพื้นที่แวบไปในครัวด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ บ้านหลังนี้มีห้องนอนทั้งหมด4ห้องนอนด้วยกันนะฮะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่ๆจะอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำในตัวมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ด้านบนเขาทำเป็นฝ้าหลุมเอาไว้ แล้วก็พวกประตูหน้าต่างต่างๆนะครับ เป็นงานไม้แท้ แล้วก็มีเหล็กดัดที่ออกแบบเอง ถัดเข้ามานะครับ ตรงนี้เขาจะทำระดับหลั่นลงมานิดนึงนะฮะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องเข้ามาในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำก็ตกแต่งไว้สวยเลยทีเดียว ในส่วนของห้องน้ำข้างล่างนะครับ ยังมีอ่างอาบน้ำไว้สำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็ยังมีราวจับเป็นราวจับสแตนเลส วัสดุที่ใช้เป็นวัสดุเกรด A เลยนะครับ ห้องนอนข้างล่างมากับเตียงไม้นะฮะ อันนี้เป็นเตียงไม้แท้เลย แล้วก็จุดเด่นของห้องนี้นะครับ ตรงประตูทางเข้าเขาจะทำเป็นสามารถเปิดได้2ด้านนะฮะ ถ้าหากว่าเรามีรถเข็นต่างๆ ก็เข็นเข้าออกได้ และในตัวบ้านนะครับ พื้นเขาจะเป็นระดับเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะ เวลาถูพื้นต่างๆ ก็ใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นได้นะครับ ในส่วนของครัวเดี๋ยวเรามาดูในช่วงท้ายนะครับ ตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปข้างบนก่อน เข้ามาในโซนนี้นะครับ พื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อออกไปทางห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำสำหรับแขกไว้ตรงนี้อีก1ห้อง 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำในตัว 2 ห้องด้วยกัน แล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกอีก 2 ห้องนะครับ ห้องน้ำห้องนี้แขกนั้นใช้ได้สบายเลย แล้วก็ด้านขวาตรงนี้ติดตั้งพวกเป็นตู้ต่างๆได้สบายๆเลย ด้านล่างยังมีห้องเก็บของเอาไว้ บันไดเป็นบันไดไม้แท้ บันไดบ้านหลังนี้เดินง่ายเดินสะดวกมากนะฮะคุณผู้ชม เดินสะดวกมากเลย บันไดนั้นแน่นหนา ตัวพอเราขึ้นมาในส่วนนี้นะครับ ด้านบน ชั้นบนจะเป็นงานไม้ทั้งหมด มันจะมี ข้างบนนะครับ เราขึ้นมาจะเป็นตัวโถงขนาดใหญ่ แล้วก็พื้นไม้ในส่วนนี้เป็นพื้นไม้ แบบใหม่นะครับ ก็ จะแน่นหนาเลยทีเดียว นะฮะ โถงอันนี้ก็จะทำเป็นฝ้าหลุมแบบสามเหลี่ยมนะครับ ด้านนอกนะครับยังมีส่วนที่เชื่อมต่อออกไประเบียงด้านหลัง ซึ่งระเบียงด้านหลังนั้นจะได้วิวสวนของเรานะครับ ซึ่งเป็นสวนผลไม้พวกขนุนต่างๆมะเฟืองกล้วยนะฮะ อันนี้คือสวนหลังบ้านเราเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับ เราทอดสายตามองเลยสวนของเราไปก็จะเป็นวิวภูเขานะฮะ ที่อยู่ด้านหลังเป็นวิวภูเขาลูกใหญ่ๆ จุดนี้เรานั่งได้สบายๆนะครับ ช่วงยามเย็นนั้นอากาศเย็นเลย และยิ่งช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชม ช่วงหน้าหนาวก็อากาศดีนะครับโซนนี้ เลยไปนะครับ ตรงนี้ยังเป็นส่วนของ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำซึ่ง ตรงชั้นบนห้องนี้เราตั้งชุดรับแขกใหญ่ๆได้นะครับ ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ชัดเจน พื้นก็ยังเป็นพื้นไม้ ส่วนพื้นที่อาบน้ำนะครับ เขาจะทำเป็นงานปูนนะฮะ มีประตูเปิดปิดไว้เรียบร้อย พวกผนังต่างๆนั้นเป็นไม้แท้นะฮะ ข้อเสียในบ้านอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือตรง พื้นที่ในส่วนของห้องนอนจุดนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไป อันนี้ในส่วนของพื้นนะครับ บางจุดเนี่ยเขา ใช้เป็นไม้แบบ ไม้ดั้งเดิมนะครับ ไม้เก่า ซึ่งอาจจะเวลาเราเดินนะฮะ มันจะมีบางจุดที่พื้นนะรู้สึกว่ามันจะมีเสียงเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะครับ อันนี้เป็นปกติของบ้านไม้นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมรับได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่ามีประเด็นไอ้ตรงพื้นที่มันมีเสียงบ้างนะฮะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ สองห้องนอนนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะฮะคุณผู้ชม อันนี้ห้องก็จะเล็กนิดนึงนะครับ ก็พอนอนได้แหละ ถัดมานะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ซึ่งจัดไว้เป็น พื้นที่ walk-in closet และห้องน้ำแยกกันนะครับ ห้องนอนใหญ่พื้นก็ไม้ผนังก็ไม้ ตัวฝ้าด้านบนก็ไม้ ส่วนไม้ที่เอามาใช้นะครับ มันจะเป็นทั้งไม้เนื้อแข็งบางจุดนะฮะก็ยังเป็นไม้เนื้ออ่อนบ้างนะครับ และบางส่วนมีงานไม้อัดมาปนไว้บ้างนะครับ ก็แล้วแต่ว่าในแต่ละจุดนั้นเขาใช้เป็นไม้อะไร แต่ว่าโทนสีนะฮะโทนสีก็จะเป็นกลุ่มโทนสีไม้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นระเบียงด้านหน้านะฮะคุณผู้ชม ถัดมาด้านในนะครับ ตรงมาก็จะเป็นประตูบานใหญ่ๆ อันนี้รถเข็นเข็นเข้าออกได้นะครับ เปิดได้ 2 ด้าน เป็นห้อง walk-in closet นะครับ จุดนี้แล้วก็เลยไปก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำหน้าตาห้องน้ำออกแบบไว้สวยนะ ผมชอบเลยแหละ อยู่เวลาเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันสบายตาดี เรื่องของการออกแบบนั้นผมยกให้เลยฮะสวย แล้วก็ช่างที่เอามาทำนะครับ ก็จะเป็นช่าง งานฝีมือโดยเฉพาะนะฮะปกติแล้วงานไม้แล้วเราจะหาช่าง ที่จะมาทำนั้นยากหน่อยนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับข้างบนนั้นมีทั้งหมด 3 ห้องนอน แล้วก็มี 1 โถงใหญ่ๆ ตรงนี้นะฮะเป็นโถงแบบฝ้าหลุมสามเหลี่ยม แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านนอก นะครับ แล้วก็ด้านล่างมีห้องนอนใหญ่ ที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็มีโถงใหญ่ด้วยนะครับ ระบบน้ำไฟฟ้าทุกอย่างนั้นมีครบเลย อันนี้โถงใหญ่นะครับ ในส่วนของห้องนอนนั้นจะอยู่ตรงนี้ด้านขวามุมนี้นะฮะ ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะไปที่ครัว พื้นที่ก่อนที่จะถึงครัวนะครับ จุดนี้คุณผู้ชมสามารถทำครัวยุโรปนะฮะเพิ่มเติมได้อีกครัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ เลยมาด้านหลังนะฮะเป็นพื้นที่ครัวไทย ซึ่งครัวไทยนะครับ จุดที่เป็นช่องแสงนะฮะคุณผู้ชม ไม่ค่อยเห็นนะในแต่บ้านแต่ละหลังนะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่เขาจะใช้เป็น ช่องแสงแบบนี้นะครับ แล้วก็งานเคาน์เตอร์ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบบ loft ตัวบานหน้าบานก็จะเป็นหน้าบานไม้ มีเตาอบมีแก๊สไว้ให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ถัดมาด้านหลัง ในส่วนที่ออกหลังบ้านประตูนี้เป็นของยี่ห้อทอสเทมนะครับกันเสียงกันแมลงกันทุกอย่างได้เลยนะฮะ แล้วก็แข็งแรงด้วย ในตัวบ้านนั้นมีกล้อง CCTV ไว้เกือบทุกจุดนะครับ แล้วก็เลยมาด้านหลัง อันนี้เป็นสวนในฝั่งของหลังบ้านนะฮะ มีผลไม้ต่างๆ เกือบทุกชนิดนะครับ เกือบทุกชนิดเลย มะยงชิดก็มีนะครับ มะเฟือง และรวมถึง พวกกล้วยต่างๆ ขนุนนะครับ แล้วก็ละมุดมีครบเลยนะครับ แล้วเลยไปก็ยังเป็นบ่อ แล้วก็มี ตัว บ่อน้ำเนี่ย สามารถทำศาลาริมน้ำได้นะครับอันนี้ก็อาจจะลอกหน่อยนึงนะฮะทำให้พื้นที่ส่วนนี้นั้นเห็นโล่งๆเลยนะครับ ไม้ผลที่เขาเอามาปลูกจะเป็นไม้ผลแบบ พร้อมออกลูกนะครับเวลา เขาออกผลผลิตต่างๆนั้นไม่ต้องรอให้ 4-5 ปีนะครับถึงจะเก็บผลผลิตได้ซึ่งเขาใช้แบบต้นที่พร้อมออกลูกเลยนะครับเวลาเรายืนก็ ยืนเก็บได้เลยนะครับ ในฝั่งด้านหลังรั้วที่เขาใช้นะครับด้านล่างจะเป็นรั้วตะข่ายชั้นบนก็จะเป็นรั้วลวดหนามความสูงของรั้วประมาณ2เมตรฝั่งด้านนี้มีลำรางสาธารณประโยชน์แล้วก็น้ำที่ใช้ในสวนนะครับก็จะมีแท้งน้ำแบบนี้นะฮะ แท้งน้ำก็จะสูบน้ำมาจากบ่อน้ำนะครับขึ้นมาเก็บไว้ที่แท้งแล้วก็จ่ายลดน้ำในสวนทั่วสวนเลยนะครับ ระบบน้ำที่ใช้ในบ้านก็จะเป็นประปานะครับมีชุดกรองไว้ครบระบบน้ำที่ใช้ในสวนก็จะเป็นแท้งน้ำที่สูบน้ำจากบ่อน้ำที่มีในพื้นที่มีมากถึง3บ่อด้วยกันน้ำดีนะครับน้ำดีดินดีปลูกทุกอย่างนั้นออกหมดเลย อันนี้ในส่วนของหลังบ้านนะฮะ เลี้ยงน้องหมาไว้เป็นเพื่อนได้ ในพื้นที่หลังบ้าน3ฝั่งนะครับเป็นรั้วแบบโปร่งเนาะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นรั้วแบบทึบนะฮะเป็นรั้วปูน ที่อาจจะต้องติดตั้งเพิ่มนะครับจะมี ตรง ประตูนะครับประตูรั้วด้านหน้าอาจจะติดตั้งเป็นประตูรีโมทนะฮะใช้แบบไฟฟ้าเนาะอันนี้ปัจจุบันนี้ยังเข็นกันอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของโรงรถจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยจอดได้2คันนะครับเลยไปยังมีกรงสำหรับน้องหมาน้องแมวมีอยู่ 2-3 กรงด้วยกันนะครับ ฝั่งขวารั้วที่ท่านเห็นอันนี้เป็นรั้วแบบล็อบนะฮะเป็นรั้วด้านหน้าสูงประมาณเกือบ2เมตรฮะเกือบ2เมตร มีกระถินด้วยนะฮะ ต้นไม้ก็มีเกือบครบทุกชนิดก็ยังมีพื้นที่ว่างๆส่วนอื่นนะครับปลูกได้อีก เนี่ยเราเดินมายันสุดฝั่งนี้ยังมีระบบแท้งน้ำไว้อีกจุดนะฮะตัวบ้านนะครับหน้าบ้านกับหลังบ้านนั้นเขาจะมีระบบแท้งน้ำแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ไว้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เวลากระจายน้ำไปรดน้ำสวนต่างๆจะมีท่อ PE นะฮะแล้วก็จะมีสายยางต่างๆไว้ด้วย ในส่วนของงานดูแลต่างๆก็จะมีแค่เรื่องของค่าตัดหญ้าเนาะแล้วก็ หา ชาวบ้านแถวนั้นนะครับว่าเดือนหนึ่งเข้ามาตัดหญ้าเดือนละครั้ง 1,500 2,000 ก็ว่ากันไปนะครับหรือ 2-3 เดือนทีนึงถ้าเขาตัดบ่อยๆก็ไม่แพงเท่าไหร่นะอันนี้ก็ลองหากันได้หรือใช้เจ้าเดิมก็ได้นะครับคุณผู้ชม มีกรงน้องหมาน้องแมวนะฮะอยู่ขวามือ 2 ไร่กว่านะครับคุณผู้ชมราคาขายที่ 9,500,000 บาทสนใจนัดชมได้ทุกๆวันนะครับแจ้งล่วงหน้า 1-2 วันนะฮะหลังนี้ต้องแจ้งล่วงหน้านะครับเผื่อว่าเจ้าของไม่อยู่ วันนี้น้องกันฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากสนใจนัดชมได้นะครับวันนี้น้องกันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ